สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับเจ๊แดงทั้งวันนะคะ อยู่ในช่องสีแดงนะคะ ช่องสีฟ้าก็เมื่อย ช่องสีแดงก็เมื่อยเนาะ เมื่อยก็สู้บ่ถอยดอกค่ะ ถ้าคนมีคนให้กำลังใจเนาะ มื้อนี้แอดกาแฟดำ แอดกาแฟดำ ลืม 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 งวดก่อนมันเข้า 58 ตรงๆ เลยเนาะ งวดนี้เจ๊แดงก็เล็งแล้วค่ะ เล็งแล้วว่าตัวใดสิมาเนาะ เล็งแล้วล่ะเด้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ เบอร์โทรคือในหน้าจอ ให้กำลังใจคือการซื้อสินค้าเจ๊แดงนี่ละ นี่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงลงคลิป เจ๊แดงลงคลิปเพิ่น วันที่ 16 เดือนก่อนนะ วิ่งบน 5 เอ้า ร่อง 3 วิ่งบน 5 ร่อง 3 ออก 4 ค่ะ มันออก 4 5 ไปออกข้างล่างอะ ใช่ไหม เพิ่นก็จับคู่ให้ 58 28 58 อ๋อ ข้างล่างเพิ่นติด 9 กับ 8 เพิ่นก็ต้องเอา 5 มาใส่ 58 98 อ๋อ แม่นบ่ เพิ่นน่าจะเอาตัวเด่นมาใส่นะนี่ เพิ่งสังเกต 52 53 ถ้า 3 มาก็ 30 32 ล่าง 9 กับ 8 เพิ่นก็ต้องเอา 5 โอ้ เข้าใจแล้ว เฮ็ดของคือของแม่สาร ของคือของแม่กัลยาเลย คล้ายๆ กันเลย จับเด้อค่ะเด้อ เอาตัวเด่นบนเด่นล่างมาใส่กัน คือแม่กัลยานี่ เราต้องเอาเด่นบนเด่นล่างมาใส่กันนะคะ แต่งวดนี้สิตรงกันบ่กับแม่กัลยา แม่กัลยาเพิ่นก็บ่ได้เข้าทุกงวดดอกเนาะ อันเจ้าใดก็บ่ได้เข้าทุกงวดดอกค่ะท่านผู้ชม ใช้พินิจพิจารณานะคะ อันนี้คือ 5 บนมาจับที่ 59 58 3 บนมาจับที่ 93 แม่นบ่ 93 2 มาแต่ไส อ๋อ เพิ่นมี 2 มาอีกเนาะ 52 ตัวประกอบ อ่ะ เว้าไปหลายมันยาวมันเหยียด เปิดผู้ใหม่ความเว้าแฮงหลาย ฮานอยเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะ เข้าวันที่ 19 เข้าตัวใดหื้อ 62 อิหยังนี่แหละ เข้าบ่อยๆ เด้นะคะ เข้าตัวเดียวกันครับ อันเมื่อคืนได้รูดของเซียนฝั่งธนค่ะ เอา งวดนี้ เอา งวดนี้ บน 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 เอาตัวเด่นกัน บน วิ่ง วิ่ง 4 กับหยัง 4 ร่อง 9 ค่ะ 4 ร่อง 9 นี่ค่ะ นี่คือบนนะคะ นี่คือบน นะคะ 4 กับ 9 เอามาเข้าล็อกแล้วค่ะบัดนี้ มาเข้าล็อกแล้ว เพิ่นให้มา 541 945 692 นี่คือเลขสามตัวค่ะท่านผู้ชม เลขสองตัวมีหกคู่นะทีนี้ มีหกคู่ค่ะ มี เจ๊แดงก็ขีดกันเนาะ 41 45 47 อีกตัวหนึ่ง อีกชุดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจึงไปเอาล่างนำกัน ชุดหนึ่งเพิ่นก็ให้ 92 เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวจริง 96 เมื่อคืนออก 69 ของเซียนฝั่งธนจับคู่ถูกเลย ถ้า 9 มา 92 96 97 ถ้า 4 มา 14 อุ๊ย ท่านผู้ชมเด้อ ผิดเด้อค่ะท่านผู้ชม <laughs> ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยค่ะ เป็น 41 เด้อค่ะเด้อ เป็น 41 เป็น 41 ค่ะ ส่วนข้างล่าง ตัวสำคัญนี่บัดนี้ ข้างล่าง 6 รอง 0 6 รอง 0 ค่ะ บ่ผิดพลาด เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวจริงก็ได้ บ่อยากเชื่อเจ๊แดงนะติ บ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ เดี๋ยวเอาจริงๆ ให้เบิ่งก็ได้เนาะ จับคู่ก่อนค่อยดู อย่าลืมไลค์ลืมแชร์ล่ะ เบิ่งเพลินลืมไลค์ให้นำนี่ค่ะ 62 62 เพิ่นให้วงพร้อมนะ แล้วก็ 02 02 แล้วก็ 67 04 มีแค่นี้ค่ะ ข้างล่างมีแค่นี้เนาะ แล้วเพิ่นก็วงให้ด้วยที่ ค่ะ เพิ่นวงให้ 62 กับ 04 ค่ะ นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงอาจจะอธิบายให้ฟังนะคะ เพิ่นวงให้บน แล้วก็ตัวนี้ค่ะ 41 ซึ่งเป็นตัวเดียวกับเจ๊แดงมักเนาะ เจ๊แดงถามมา 4 นี่เจ๊แดงว่า เพิ่นเอาจับนี่บ่เนาะ เพิ่นบ่จับในงวดนี่ 9 9 กับ 6 อันนี้มันบ่แม่นเนาะ อันนี้เป็น 62 เพิ่นบ่ได้จับเลขเด่นใส่กันซะแล้วบัดนี้เนาะ 45 96 อ๋อ จับอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ นี่ 96 96 ตัวนี้เนี่ย แล้วก็ 4 ไง 4 ก็ 04 นี่ไง 04 จับอยู่ จับอยู่ จับ 04 อยู่ 62 มาจากไหน ไม่มีเนาะ 42 มีไหม ไม่มี 46 บ่มี ออกไปแล้ว มีแต่ 40 กับ 49 มีบ่ 49 49 มันมาด้วยกันไหม 45 หาอยู่ในนี่บ่มี เพราะฉะนั้นตัวที่เด่นๆ ก็น่าจะเป็น 40 บ่ เออ เจ๊แดงบ่ได้ซื้อที่ 40 เอาค่ะ 41 541 945 692 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอ บอกมาโดน เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ การตัดสินใจซื้อ แล้วก็จะให้ดูตัวจริงนะคะ นี่แคปหน้าจอได้เลยค่ะ แคปหน้าจอเลย ขอบคุณแอดกาแฟดำเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางเฮามา รู้สึกว่าเพิ่นสิอยู่ต่างประเทศเนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่ในไทย คิดว่านะ เคยคุยกันกับเพิ่นอยู่ ทำงานที่ต่างประเทศ แคปหน้าจอค่ะ ให้กำลังใจเจ๊แดง ทักทายกันแน่ ทักทายแอดกาแฟดำด้วยเนาะ เพิ่นอาจสิเข้าไปเบิ่งเข้าไปอ่านคลิปเจ๊แดงอยู่นะคะ ได้ยินข่าวเพิ่นให้หลายช่อง ช่องไหนก็ไม่รู้ บอกเจ๊แดงนำแน่ค่ะ ว่าเพิ่นให้ทางใดเนาะ ข้างล่าง 6 กับ 0 62 67 02 04 ข้างบน 4 กับ 9 541 945 92 ถ้ามา 92 96 97 ถ้ามา 9 เนาะ ยังออกเล่าไปแล้ว ถ้ามา 4 กับ 4 1 4 5 4 7 เลขณตอนนี้ จะมา 2แววๆมา ว่า หวยอันวันหวยออกน่ะ มา 2ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า เอ้า รวยๆถูกหวยไปนำกัน อย่าลืมสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรคือในหน้าจอ 092-889-2568 นะคะ เอาร่ำรวยถูกหวยไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ